สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่ไหย่น้อยสิพาเฮ็ดต้มแซ่บซุปเปอร์ตีนไก่ หรือว่าต้มแซ่บนอกหม้อ ต้มแซ่บนอกหม้อซุปเปอร์ตีนไก่นะคะบ่มีหยังนะคะต้มตีนไก่ให้เปื่อยใส่ใบมะกรูดแค่นั้นนะคะ แล้วแม่ไหย่น้อยก็จะใส่ เป็นเกลือนะจ๊ะ เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ รสดีนะคะ เรียบร้อยจ้า เราก็จะต้มให้มันเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะ หาทัพพีกัน ต้มให้มันเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะเป็น ต้มแบบปรุงนอกหม้อนะคะเราก็จะเอิ้นว่าต้มแซ่บซุปเปอร์นอกหม้อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาจัดการเครื่องปรุงของเรารอก่อนที่จะเอาไก่ใส่นะคะเดี๋ยวเรามาจัดการกันต่อจ้ะเราจะมาผสมเครื่องปรุง สำหรับสิเอาไก่มาใส่นะคะต้มตีนไก่เฮานะคะต้มตีนไก่ ซุปเปอร์ต้มซุปเปอร์นอกหม้ออ๋อ เกิดยังก็เอิ้นเถอะค่ะแต่ว่าสิปรุงนอกหม้อนะคะ หิวข้าวหลายจนสมองบ่สั่งงานแล้วค่ะแม่ไหย่น้อยก็สิใส่เป็นบักพริกหั่นนะคะเขียวแดงแล้วแต่พี่น้องต้องการหั่นแล้วแม่ไหย่น้อยก็จะบี้หน่อยนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะ หลายๆแล้วแต่นะจ๊ะแม่ไหย่น้อยจะขับรสชาติลงมานิดนึงให้มันแบบ เข้มข้นแน่ก็จะเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อดึงรสชาตินะคะ ต้มแซ่บซุปเปอร์ตีนไก่นอกหม้อนะคะนี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบบักนาวลงเลยนะคะ สำหรับความแซ่บความนัวนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วแต่นะจ๊ะรสชาติ สำหรับแม่ไหย่น้อยกะ เรื่องบักนาวบ่ยั้งนะคะ หิวข้าวคักมื้อนี้ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินนะคะไปโรงเรียน กระหน่ำน้ำมะนาวลงไปเลย นี่เลย นะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนบ่พอเราเพิ่มไม่ได้นะคะ คนให้เข้ากันก่อน บี้บักพริกให้มันแตกออกดีๆมันจะได้เผ็ดคักๆนะคะ จากนั้น ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรส ก็ค่ะ ชิมค่ะ คนให้เข้ากันก่อนแล้วก็จะได้ชิมนะคะ เปรี้ยวอีกนิดนะคะ มีในบ่ใส่น้ำปลานะคะ มีอะไรจะใส่เป็นเกลือเพิ่มลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อว่าไปปรับรสชาตินะคะ จี๊ดจ๊าด ให้ก็น้ำยำนะคะ สุดซอยนะคะ สุดติ่งกระดิ่งซอยไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำ เราก็จะใส่บักเขือเทศลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศ แม่ไหย่น้อยบ่ใส่หอมนะคะ มื้อนี้บ่ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่แค่นี้นะคะ ปรุงรสแล้วเรียบร้อย ไก่เฮาก็ต้มเดือดปัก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 เรียบร้อยแล้วนะคะ เทไก่เฮาลงไปเลยค่ะ ซุปเปอร์ตีนแล้วนะคะ นี่เลย คนแล้วชิมในหม้อ คนแล้วชิมในกะละมังเฮาเลยนะคะ เพราะมันจะเป็นต้มตีนไก่ซุปเปอร์นอกหม้อเนาะค่ะ ซิมเลยค่ะ เลิศ ไม่ต้องใส่อะไรอีกเลย นี่เลย ใส่ขึ้นช่ายจบนะคะ แม่ก็จะขอเช็ดจาน นี่เลย ตักกันเห็นเห็น ต้มตีนไก่ซุปเปอร์นอกหม้อ ต้มแซ่บตีนไก่ซุปเปอร์นอกหม้อ เฮาก็เรียบร้อยค่ะ รสชาติจัดจ้าน อลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขยับกล้องมาให้ใกล้ๆ เสร็จแล้วอวยกล้องกันเลยค่ะ นี่เห็นบ่คะ ต้มแซ่บซุปเปอร์ตีนไก่แบบง่ายๆนอกหม้อนะคะ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ไหย่น้อยจะกินให้เบิ่ง คลิปกินอีกแบบนึงนะคะ ก็แบบเหมือนเดิมละค่ะ มันอีกแบบนึง ตัดคลิปนะคะ แยกคลิปนะคะ ด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ